สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูปลาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่าเราเปิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า วันนี้คุณครูปลาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนนะคะ อ่าหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเด็กๆเปิดหนังสือเลยค่ะลูก อ่าเรื่องแรกที่ครูจะสอนก็คือเรื่องการแต่งประโยคนะคะ การแต่งประโยคก็คือการนำคำกลุ่มคำมาเรียงต่อกันให้เป็นข้อความที่มีความหมาย อ่านหรือฟังแล้วเข้าใจได้ว่า ใครทำอะไร อย่างไรเช่นนะคะ ประโยคว่าพ่อหัวเราะใคร พ่อทำอะไรหัวเราะอย่างไรไม่มีนะคะ ต่อไป แม่ทำอาหารอร่อย ใคร แม่ทำอะไรทำอาหาร อย่างไรอร่อยนะคะ บางคำเมื่อนำมาต่อเรียงกัน แล้วยังไม่มีข้อแล้วยังไม่มีความหมายสมบูรณ์ ก็ไม่ใช่ประโยคนะคะ เช่น หนังสือนิทานิทาน กระดาษห่อของขวัญ จะทำให้เป็นประโยคได้ว่า พี่อ่านหนังสือนิทาน <coughs> นิพามีกระดาษห่อของขวัญลายสวยๆ อันนี้ไม่เป็นประโยคอ่ะอ่าอันนี้คือเขาทำให้เป็นประโยคแล้วนะคะ จากคำว่าหนังสือนิทานที่ไม่เป็นประโยค ต่อไปส่วนประกอบของคำประกอบไปด้วย ภาคแสดงนะคะ เป็นผู้กระทำในประโยค เช่น ชื่อคน สัตว์ ต่อไปภาคแสดง เป็นกิริยาหรือการแสดงของประธาน เช่น อาการยิ้ม แสดงการยิ้ม การถือกระเป๋านะคะ ต่อไปตัวอย่างประโยคนะคะ คุณปู่หัวเราะเบาๆ นักเรียนก็ลองทวนว่าใครก็คือคุณปู่ทำอะไร หัวเราะเบาๆนะคะ ะต่อไปดูการแต่งประโยคให้ตรงตามเจตนาของการสื่อสารนะคะ การแต่งประโยคก็คือมีอยู่ว่าประโยคบอกเล่าเช่น ผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนี่คือประโยคบอกเล่าให้เขารับทราบว่าเราเป็นนักกีฬานะ ต่อไปข้อสองประโยคคำถามจะมีคำว่าอะไรทำไม ที่ไหน เหตุใด เพราะอะไร เช่น เขาชื่ออะไร เขาเป็นใคร เขามาทำไมนะคะ ต่อไปประโยคปฏิเสธ มีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ในประโยค เช่น ฉันไม่ชอบสถานที่นี้ มีคำว่าไม่ในประโยคนะคะ ต่อไปประโยคขอร้องจะต้องมีคำว่าโปรดกรุณาช่วยอยู่ในประโยคเช่นโปรดบอกเขาด้วยนะครับนะคะต่อไปข้อห้าประโยคแสดงความต้องการจะมีคำว่าอยากต้องการขออยู่ในประโยคนะคะเช่นฉันอยากช่วยคนที่เดือดร้อนนะคะ อ่ะต่อไป ประโยคที่หกก็คือประโยคคำสั่ง จะมีคำว่าอย่าจงห้ามอยู่ในประโยคเช่น อย่ามัวเล่นให้ชักช้านะคะมีคำว่าอย่าอยู่ในประโยคด้วย ต่อไปเด็กๆเรามาทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะคะเรื่องการเขียนนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ อ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะหน้าข้อความที่เป็นประโยคอ่านกบินใช่ไหมคะใครนกทำอะไรบินนี่คือประโยคเด็กๆก็ระบายสีลงไป ส่วนข้อต่างๆเดี๋ยวนักเรียนลองฝึกทำดูนะคะว่าอันไหนเป็นประโยคแล้วหนูก็ระบายสีลงไปติ๊กไว้ก่อนก็ได้ค่ะลูกติ๊กถูกไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็คกับคำตอบทีหลังค่อยมาระบายสีนะคะ ทีนี้เขาให้นักเรียนเรียงประโยคเรียงคำต่อไปนี้ให้เป็นประโยคนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อข้อหนึ่งชอบผลไม้พี่รับประทาน นักเรียนจะเรียงใหม่เป็น พี่ชอบรับประทานผลไม้นะคะข้ออื่นๆเดี๋ยวเด็กๆลองฝึกทำนะคะลูก อ่าต่อไป หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเขาบอกว่าให้นักเรียนแต่งประโยคตามเหตุการณ์ที่กำหนด ขอร้องให้คุณครูอธิบาย เลขข้อที่ยังไม่เข้าใจ อ่านักเรียนก็พูดว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็คุณครูคะกรุณาอธิบายเลขข้อนี้ให้หนูฟังหน่อยค่ะถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็จะบอกว่าคุณครูครับกรุณาอธิบายเลขข้อนี้ให้ผมฟังหน่อยครับ นะคะลองฝึกทำนะคะ ข้อสองถึงข้อห้าเด็กๆลองฝึกนะคะลองฝึกแต่งประโยคตามเหตุการณ์นะคะลูก อ่า ต่อไป กิจกรรมที่สี่ให้นักเรียนเรียงประโยคต่อไปนี้ให้เป็นข้อความที่ต่อเนื่องกันนะคะตัวอย่าง ฉันจึงพยาฉันจึงพยายามฝึกฝนอ่านบ่อยๆ แม่และพี่ชมเชยฉัน ฉันอยากอ่านหนังสือให้คล่องขึ้น ทำให้ฉันอ่านเก่งมากขึ้น นักเรียนก็เรียงใหม่ ได้ว่าฉันอ่านหนังสือให้คล่องขึ้น ฉันจึงพยายามฝึกฝนอ่านบ่อยๆ ทำให้ฉันเก่งมากขึ้น แม่และพี่ชมเชยฉันนะคะ ทีนี้เขามีตัวอย่างให้ดูแล้ว ทีนี้ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบ เขามีประโยคมาให้แล้วให้นักเรียนเรียงใหม่นะคะ ลองฝึกเรียงนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูมีให้นักเรียนเช็คว่านักเรียนเรียงถูกต้องหรือไม่นะคะ อ่ะต่อไปเกี่ยวกับเรื่องการเขียนเรื่องที่สองก็คือการเขียนเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับประสบการณ์นะคะ เราสามารถจะนำคำมาเรียบเรียงเป็นประโยคต่างๆได้ และสามารถจะนำประโยคต่างๆมาเรียบเรียงเป็นข้อความ เรื่องราวหรือเรื่องสั้นๆบรรยายถึงสิ่งต่างๆได้ เช่นเดียวกับสิ่งที่เราพบเห็นได้อ่านได้ฟังมา ให้เป็นเรื่องราวที่ดีต่อเนื่องกันนะคะ เป็นเรื่องเดียวกัน หรือถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด ความประทับใจนะคะ การเขียนเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับประสบการณ์ คือการเขียนเรื่องราวที่เกิดจากการกระทำของตน หรือได้พบเห็นมาด้วยตนเองนะคะ นักเรียนดูตัวอย่าง ฉันมีเพื่อนที่โรงเรียนหลายคน เพื่อนๆทำดีต่อฉัน ฉันก็ทำดีกับเพื่อน เพื่อนคนหนึ่งชื่อแก้ว ฉันรักแก้วมาก เพราะเวลาที่ฉันเผลอทำผิด แก้วก็ให้อภัย และคอยแนะนำสิ่งที่ดีกับฉันเสมอนะคะ แล้วก็มีเรื่องต่างๆ นักเรียนลองไปอ่านดูนะคะ ทีนี้กิจกรรมนะคะเขาให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ โดยเขียนหมายเลขลงใน ประโยคให้เป็นเรื่องราวนะคะ พี่กำลังระบายสีน้ำอย่างตั้งใจ ผมตกใจรีบขอโทษพี่ ผมวิ่งเข้าไปจับแขนพี่ พี่โมโหแต่ให้อภัยผม ผมสัญญาว่าต่อไปจะระวังตัวให้มากขึ้น ผมทำสีที่ภาพของพี่เลอะเทอะ อ่ะครูจะขึ้นต้นให้ ข้อหนึ่งเลยก็คือพี่กำลังระบายสีน้ำอย่างตั้งใจ นักเรียนว่าข้อไหนจะเป็นข้อที่สอง นักเรียนก็ลองใส่ดูนะคะ ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวนักเรียนคอยเช็คดูท้ายบทนะคะลูก อ่า แล้วก็มาเรียบเรียงในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะ ส่วนกิจกรรมที่สองให้นักเรียนฝึกเขียนเรื่องสั้นๆ จากประสบการณ์ของตนเองที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในครอบครัว เช่น วันหยุดที่ผ่านมา คุณพ่อคุณแม่พาฉันและน้องชาย ไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดไหนก็ได้นะคะ แต่ในนี้ครูสมมุติว่าจังหวัดชลบุรี ฉันชอบเล่นน้ำทะเลมาก น้ำทะเลมีสีฟ้าสวยสด ส่วนน้องชายของฉันชอบก่อปราสาททรายเล่น ฉันจึงมีความสุขที่ได้ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวของฉัน หรือว่านักเรียนจะแต่งแบบอื่นก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ค่ะ ต่อไปเรื่องที่สาม การเขียนเรื่องสั้นๆตามจินตนาการ จินตนาการก็หมายถึงการสร้างภาพขึ้นในจิตใจนะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการก็คือ การเขียนเรื่องราวที่ไม่ใช่เรื่องจริงจากประสบการณ์ และไม่ใช่ความรู้จากหนังสือต่างๆ เพราะเป็นการจากจินตนาการไงคะ ตัวอย่างนะคะลูก ถ้าฉันเป็นนก ฉันจะโบยบินไปในที่ต่างๆ ที่ฉันอยากจะไป อยากจะพบเห็น จะบินไปให้ไกลแสนไกล ฉันคงมีความสุข และคงตื่นเต้นได้ที่ได้เห็นที่ต่างๆ ที่ฉันไม่เคยได้เห็น ไม่ต้องขึ้นรถลงเรือนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านเรื่องความใฝ่ฝันของผมนอกเวลาได้เลยนะคะ ต่อไปเห็นไหมนี่เป็นเรื่องจินตนาการทั้งนั้นเลย กิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนสนทนากับเพื่อนว่า ถ้าได้อยากเป็นอะไร ถ้าเลือกได้อยากเป็นอะไร เพราะอะไรนะคะ อ่ะ เช่นข้อหนึ่ง ถ้าเลือกได้ฉันอยากจะเป็น นักเรียนอยากเป็นอะไร อ่ะ คุณครูก็อยากเป็นนก อ่ะ เพราะอะไรอ่ะ อยากจะบินไปเที่ยวรอบโลกเลยนะคะ ถ้าฉันมีแก้วสารพัดนึก ฉันจะขอขออะไร ฉันจะขอให้ฉันมีความสุขไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ อ่า นักเรียนก็ขออะไรก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องสมมุตินะคะลูก เรื่องตามจินตนาการของหนู ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่สาม เขาให้นักเรียนเขียนเรื่องสั้นๆตามจินตนาการ และวาดภาพประกอบนะคะ เช่น ฉันอยากเรื่อง ฉันอยากเป็นนักบินอวกาศ นักเรียนก็เขียนบรรยายไป ส่วนด้านล่างนักเรียนก็วาดภาพนักบินอวกาศนะคะ หรือถ้าไม่อยากเป็นนักบินอวกาศอยากเป็นอะไรก็เขียนได้เลยนะคะ ตามจินตนาการของหนู อ่า ทีนี้ก็มีเรื่องที่สี่มารยาทในการเขียน เราควรจะรู้ว่ามารยาทในการเขียนมีอะไรบ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนศึกษาเองว่ามารยาทในการเขียนมีอะไรบ้างนะคะลูก อ่า ทีนี้ดูกิจกรรมหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นักเรียนอ่านแล้วเช็คถูกลงในข้อความที่แสดงมารยาทในการเขียนนะคะ มีห้ามีทั้งหมดห้าข้อค่ะ อ่า แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะลูกที่นักเรียนเรียนมาตั้งแต่ต้นนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะ ทำเสร็จเห็นไหมคะคุณครูปาใจดีแค่ไหนมีเฉลยให้เด็กๆดูด้วยนะคะลูกทุกหน้าเลยที่หนูทำทำเสร็จหนูมาเช็คดูนะคะลูกว่าข้อไหนถูกหรือไม่ถ้าผิดบอกแล้วให้แก้ไขได้นะคะลูก ดูซิที่หนูเรียงถูกไหมนะคะในแต่ละข้อ เห็นไหมคะคุณครูมีให้หมดเลยตรงไหนหนูผิดหนูแก้ไขได้เลยนะคะลูก ค่อยๆดูไปทีละข้อทีละหน้านะคะ หนูเรียงลำดับถูกไหม ลำดับเหตุการณ์อันไหนที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะผิดก็แก้ไขเลยลูกอ่า เรียบเรียงตามนี้นะคะลูก อันนี้ฝึกเขียนเรื่องสั้นแล้วแต่หนูนะคะหนูจะไม่เขียนเรื่องนี้ก็ได้จะเขียนเรื่องอื่นก็ได้ค่ะลูก อ่าเช็คดูนะคะลูก ดูดิหนูติ๊กถูกหรือเปล่า ถ้าผิดแก้ไขแล้วก็มาถึงแบบฝึกท้ายบทเห็นไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเมื่อนักเรียนแก้ไขเสร็จแล้วสามารถนำส่งลายส่งงานวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะ สำหรับคลิปเรื่องการเขียนก็จบลงเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะตั้งใจ ทำงานนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ